นิยายเสียงเรื่องกินรีที่รัก ตอนที่สิบสอง และเมื่อถึงยามพระอาทิตย์ลาลับร่องรอยของพระธิดากินรีก็ยังคงหายสาบสูญท้าวปรเมศวรทรงเรียกหาน้ำจันมาเสวยจนเมามาย หวังจะย้อมดับพระทัยให้คลายเรื่องเศร้า เอาเหล้ามา พระองค์ตรัสด้วยเสียงขาดห่วงพอลิดเหล้า นางกำนันรีบคลานมา นางกำนันรีบคลานเข้ามาจะรินจอกใหม่ถวายแต่ก็ถูกมือหนึ่งของพระธิดาอุมารินคว้าเอาไว้ซะก่อน ดื่มมากไปแล้วนะเพคะ เรื่องของข้า ข้าจะดื่มยังไงมันก็เป็นเรื่องของข้า เป็นเพราะน้องสาวของเจ้า ข้าถึงต้องตกอยู่ในสภาพนี้ อย่ารับสั่งเช่นนี้สิเพคะ หม่อมฉันเองก็รู้สึกเจ็บปวดยิ่งนัก ที่น้องสาวใฝ่ต่ำของหม่อมฉันทำเรื่องงามหน้าเช่นนี้ หม่อมฉันว่านางคงไม่ได้หายไปในสระอโนดาตอย่างที่ใครๆคิดหรอกเพคะ เจ้าหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าพันภาษาน่ะ มีใจปฏิพัทธ์ต่อมนุษย์รูปงามผู้หนึ่ง นี่ก็คงแอบนัดแนะกันไว้ก่อนแน่เพคะ พระนางลอบสังเกตอาการ พอเห็นว่าอีกฝ่ายเริ่มโกรธก็พอใจ มนุษย์งั้นหรือ พันภาษามีความรักกับมนุษย์งั้นหรือ จะเป็นไปได้ยังไง ไม่มีใครในเขาไกรลาดหรอกที่จะไปเมืองมนุษย์ได้ตามใจชอบ แม้แต่ข้าเองก็เถอะ แต่พันภาษามีบารมีแก่กล้านะเพคะ นางบำเพ็ญเพียรภาวนามาตั้งแต่เด็ก แล้วนางก็หลงไหลในตัวมนุษย์ยิ่งกว่าอะไร ถึงแม้พระองค์จะตามนางกลับมาได้ แต่ป่านนี้ก็คงไม่เหลือสิ่งใดเอาไว้รอพระองค์แล้วล่ะเพคะ นางคงเต็มไปด้วยกลิ่นสาบสางของมนุษย์ หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะอุมาริน ท้าวปรเมศวรทนฟังถ้อยคำบาดใจไม่ไหว ตวาดแล้วเขวี้ยงแก้วน้ำจันในมือตกแตกกระจาย ข้าจะไปตามนางกลับมา พันภาษาจะต้องได้รับโทษอย่างสาสม ท้าวปรเมศวรตะโกนกึกก้องจนแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น พระสุรเสียงนั้นดังแว่วเข้ามาในความฝันของกินรีสาว ผู้หลับไหลอยู่บนโลกมนุษย์ เธอถึงกับสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ ท้าวปรเมศวร หญิงสาวรำพึงรำพันอย่างหวาดกลัว ใจนึกเป็นห่วงปักษานคร แต่ก็เชื่อมั่นว่าท้าวปรเมศวรจะไม่ผิดคำสัตย์ หัวใจว้าวุ่นพาพันภาษาออกมายืนเหม่ออยู่หน้าบ้าน ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่พระสุเองก็นอนไม่หลับ จะลงมาเดินเล่นอยู่ก่อนแล้วเช่นกัน พันภาษาชะงักเท้าเมื่อเห็นร่างสูง ตั้งท่าจะเดินหนีไปอีกทาง แต่พระสุก็หันมาเห็นก่อนจึงเอ่ยขึ้นลอยๆ รังเกียจฉันมากขนาดนั้นเลยเหรอพันภาษา เปล่าสักหน่อย เราแค่เห็นว่าคุณยืนอยู่ก่อนแล้วไม่อยากรบกวน ไม่ต้องทำท่าเป็นการเป็นงานถึงขนาดนั้นหรอก ที่กับฉันเรียกแต่คุณคุณ ที่กับนายเชนเรียกพี่เชนคะพี่เชนขา ชายหนุ่มค่อนขอด หญิงสาวฟังแล้วย่นจมูก ก็คุณเคยบอกเองว่าเวลาเรารู้จักสนิทสนมกับใคร ก็ให้เรียกคนนั้นว่าพี่ หญิงสาวบอกหน้าตาเฉย พระสุเผลอดึงมือเล็กๆมาบีบแน่นเพราะอารมณ์หึงหวง นี่เธอกำลังจะบอกว่าเธอสนิทสนมกับนายเชนมากกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ พันภาษา หญิงสาวนิ้วหน้าน้ำตาคลอ พระสุเริ่มรู้สึกตัวปล่อยทันที ก่อนจะเอ่ยขอโทษเสียงอ่อน พร้อมกับไล้ปลายนิ้วใช้น้ำตาให้ ขอโทษจริงๆ คุณเกลียดเรามากเช่นนั้นหรือ ทำไมถามอย่างนั้นล่ะ ถ้าฉันเกลียดเธอ ฉันจะให้เธอไปด้วยทำไม ก็คุณชอบว่าเราไม่เหมือนพี่เชน หยุดพูดถึงนายเชนเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเธอไม่หยุดแล้วก็ ฉันจะโกรธเธอจริงๆ ท่านไม่ชอบพี่เชนเหรอ ไม่ใช่ แล้วทำไมต้องโกรธเวลาเราพูดถึงเขาด้วย คำถามนี้เล่นเอาชายหนุ่มอึกอัก หาคำอธิบายไม่ได้ เพราะเขาเองก็ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เช่นกัน อย่ารู้เลย เอาเป็นว่าฉันไม่ชอบให้เธอพูดถึงนายเชน ไม่อยากให้เธอเรียกเขาว่าพี่อีก โดยเฉพาะต่อหน้าฉัน เข้าใจไหม พันภาษาหน้างอ แต่ก็ยอมรับแต่โดยดี ดังนั้นเมื่อถึงตอนเช้าที่เชนมารอรับเธอกับน้ำปั่น ไปตลาดก่อนจะกลับกรุงเทพ เขาก็ต้องแปลกใจเมื่อได้ยินหญิงสาวเรียกเขาว่าคุณเชนทุกคำ พอหันไปเห็นพระสุที่กำลังยิ้มพอใจอยู่ก็เข้าใจทันที แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อมาถึงตลาดแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปซื้อของที่ตัวเองอยากได้ พันภาษาเดินจูงมือน้ำปั่นแยกไปซื้อกำไลสวยๆที่วางเรียงรายอยู่ สวยจัง พันภาษาหยิบมาลองสวม พลิกข้อมือไปมาก่อนจะยิ้มพอใจแล้วเดินจากไป แม่ค้างงงๆชั่วครู่ก่อนจะร้องเอะอะขึ้น ขโมย ช่วยด้วยขโมย แม่ค้าโวยวายพลางชี้ไม้ชี้มือมาทางพันภาษาด้วยสีหน้าเอาเรื่อง ทุกคนหันมามองหญิงสาวซึ่งกำลังทำหน้าแปลกใจ เราไม่ใช่ขโมยนะ ไม่ใช่ได้ยังไง ถอดออกมาเลยนะ เห็นหยิบแล้วก็เดินไปเลย คาหนังคาเขายังมาปฏิเสธอีก หน้าตาก็ดีไม่น่าเป็นขโมย เจ้าข้าเอ้ย มาดูอีขี้ขโมยหน่อยเร็ว แม่ค้ายังร้องประจานเสียงดังลั่นจนพระสุได้ยิน รีบวิ่งกลับมาหาพร้อมเชน มีอะไรกัน ก็แม่คนนี้สิ ขโมยของร้านฉัน แม่ค้าฟ้องก่อนจะตรงเข้ายื้อแย่งกำไรจากข้อมือพันภาษา น้ำปั่นที่เพิ่งเดินกลับจากแผงของเล่น เริ่มเข้าใจเหตุการณ์คร่าวๆ จึงถามพี่สาวเบาๆ พี่สาจ่ายเงินเขาหรือยังคะ พันภาษาหน้าเหลอ หันมาสะกิดถามพระสุ เงินคืออะไร ชายหนุ่มถอนหายใจยาว มองหญิงสาวอย่างคาดโทษ ก่อนจะล้วงเงินมาส่งให้มากกว่าราคาจริงถึงสามเท่า แม่ค้าจึงหยุดโวยวายทันที ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีน้องสาวผมไม่ค่อยสบาย เลยทำอะไรเพี้ยนๆไปสักหน่อย อ๋อ ที่แท้ก็เป็นบ้านี่เองอะ เสียดายนะ หน้าตาก็ดี แม่ค้าว่าแล้วเดินจากไป พันภาษาทวนคำศัพท์ที่เพิ่งได้ยิน แล้วหันมาทางเชนที่ยืนอยู่ข้างๆ คุณเชน เพี้ยน แปลว่าอะไรหรือ เออ แปลว่าสติไม่ดี พระสุชิงบอกขึ้นหน้าตาเฉย พันภาษาตาขวางทันทีเมื่อรู้ความหมาย ทำไมมาว่าเราสติไม่ดี ก็ถ้าฉันไม่บอกอย่างนั้น มีหวังเธอได้เข้าไปอยู่ในคุกโทษฐานขโมยของแน่ เราไม่ใช่ขโมยนะ แล้วทำไมไปหยิบของคนอื่นมาแล้วไม่จ่ายเงิน พระสุถามขึ้น ทำให้หญิงสาวหมดทางเถียง ตัวเธอก็ลืมไปเสียสนิทว่าที่นี่ไม่ใช่ปักษานคร ที่คิดอยากได้อะไรก็หยิบมาใช้ได้ทันที แต่ครั้นจะยอมรับก็เสียหน้าเกินไป จึงชวนเชนกับน้ำปั่นเดินหนีไปเสียอีกทาง พระสุเลยได้แต่จ้องตาขวางตามหลัง เช้าวันต่อมาเป็นวันเดินทางกลับกรุงเทพของพระสุ เชนมาส่งหญิงสาวแต่เช้าตรู่ เห็นเธอกำลังสวมกอดลานภากับสร้อยฟ้าด้วยความอาลัย มาแต่เช้าเลยนะพ่อเชน นภาทัก เชนยิ้มเขิน ก่อนจะยื่นกำไลข้อมือซึ่งซื้อมาจากร้านที่เกิดเรื่องเมื่อวานให้ แต่ดูสวยและเนื้อละเอียดกว่าให้เธอ ให้เราหรือ ครับ พี่ว่ามันสวยกว่าที่น้องสาเลือกเมื่อวานซะอีก เห็นว่าเหมาะกับน้องสาก็เลยซื้อมาฝาก เวลานึกถึงพี่จะได้หยิบมาใส่ เชนบอกขึ้น คนอื่นๆแอบลอบยิ้ม แต่พระสุทำตาขวาง เอ่ยขัดทันที ผู้หญิงเขาไม่ใส่กำไลทีละหลายวงหรอก มันรกตา น้องสาก็เลือกใส่อันใดอันหนึ่งสิครับ เชนบอกบ้าง พร้อมกับมองชายหนุ่มอย่างท้าทาย ผันภาษามองกำไลทั้งสองวงอย่างลังเล ชอบทั้งสองวง จึงเลือกสวมข้างละวงไปซะเลย บอกแล้วไงว่าใส่สองวงมันรกตา เลือกอันใดอันหนึ่งสิ พระสุเสียงดุ เขาเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ระหว่างกำไลของเขากับเชน เธอจะใส่ของใคร ก็เราชอบสองอัน หญิงสาวเถียง นภาเห็นท่าเรื่องจะไม่จบง่ายๆเลยรีบห้ามก่อนที่เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ พอละพอละใส่ทั้งสองวงก็สวยดี แม่ว่ารีบไปเถอะลูก เดี๋ยวจะถึงตอนค่ำอันตราย ครับ พระสุรับคำก่อนจะหันมาล่ำลาทุกคน แล้วพาสองสาวต่างวัยขึ้นรถ รีบขับออกไปทันทีด้วยความโล่งอกที่พาพันภาษาหนีจากเชนมาซะได้ เมื่อมาถึงบ้านของพระสุที่กรุงเทพ พันภาษาดูจะตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเหลือเกินจนน้ำปั่นแปลกใจ พี่สาวไม่เคยเห็นตึกแบบนี้หรอคะ จ้องเอาจ้องเอา น้ำปั่นหันมามองมือไม้ที่ชี้ดูนั่นดูนี่อย่างตื่นตาตื่นใจ พันภาษาพยักหน้าซื่อๆทำให้เด็กน้อยหัวเราะคิก น้ำปั่นดูจะชอบพันภาษาเอามากๆ เพราะนอกจากพี่สาวคนนี้จะสวยบาดใจแล้ว เธอก็ยังดูตลก น่ารัก ไร้พิษภัย ไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นๆ ที่อาพสุของเด็กหญิงพามารู้จัก พี่ไม่เคยเห็นจริงๆนี่จ๊ะ เฮ้ย พูดเป็นเล่น งั้นเราไปดูทีวีในห้องรับแขกกันดีกว่า ทีวีของอดินใหญ่มากๆ น้ำปั่นกึ่งจูงกึ่งลากหญิงสาวไปอีกทาง พระสุได้แต่มองตามยิ้มยิ้ม หัวใจแห้งแล้งของเขาเหมือนจะมีความชุ่มฉ่ำเข้ามาเติมเต็ม นับตั้งแต่วินาทีที่พบหญิงสาวกลางป่า ผันภาษาเดินตามเด็กหญิงไปอย่างว่าง่าย รู้สึกราวกับน้ำปั่นเป็นน้องเล็กที่เธอต้องเอาใจ ดูทีวีช่องไหนกันดีคะ ช่องไหนเหรอ ผันภาษาเดินไปลูบไล้ทีวีจอใหญ่อย่างแปลกใจ ภาพเคลื่อนไหวบนนั้นทำให้เธอหดมือกลับ และยืนจ้องมองอย่างตื่นกลัว ที่บ้านเกิดของพระสุก็มีโทรทัศน์แบบนี้ เพียงแต่เธอไม่ทันได้สนใจ เพิ่งได้มาเห็นใกล้ๆนี้เอง มีคนอยู่ในนั้น มนุษย์จิ๋ว หญิงสาวอุทานเสียงสั่น เล่นเอาพระสุกับน้ำปั่น หัวเราะพร้อมกัน นี่ถามจริงๆเถอะ เธอมาจากบ้านป่าเมืองเถื่อนที่ไหนกันแน่ ถึงไม่รู้จักทีวี พระสุถามไปหัวเราะไป ทำเอาหญิงสาวหน้างองำ พอดีกับที่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พระสุจึงแกล้งหันไปรับโทรศัพท์แทน ทำอะไรอยู่คะดิน เห็นบอกว่าคุณจะกลับมาวันนี้ เย็นๆซูซี่แวะไปหานะคะ ชายหนุ่มคิดหนักทันที เขายังคิดหาเหตุผลมาบอกซูซี่ไม่ได้เลยว่า เขารับพันภาษาเข้ามาอยู่ในฐานะอะไร คงเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ หากผู้หญิงขี้หึงอย่างเธอ มาเจอหญิงสาวสวยแบบนี้อยู่ในบ้านเขา มาเย็นนี้เลยเหรอ หมายความว่ายังไงคะ ทำไมซูซี่ถึงจะไปเย็นนี้ไม่ได้ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณมีนัดกับใคร ไม่ใช่ งั้นซูซี่จะไป เดี๋ยวนี้เลย หญิงสาวบอกเสียงเข้มก่อนจะตัดสายทิ้ง แล้วไม่กี่อึดใจ ร่างสวยสง่าของเจ้าหล่อนก็ปรากฏกายในบ้านเขา ดวงตาวาววับของแม่เสือสาวกวาดแลมาปะทะกับดวงตาของนางกวางน้อย เกิดที่ว่างสุญญากาศอันน่าอึดอัดขึ้นมาทันที เธอเป็นใคร ใช่ผู้หญิงที่รับสายแทนคุณวันนั้นหรือเปล่าดิน ซูซี่ลืมตัวถามเสียงแข็ง รู้สึกถูกคุกคามทันทีเมื่อเห็นว่าหญิงสาวตรงหน้า สวยสาวกว่าเธอมากมายหลายเท่านัก แล้วมีหรือที่ผู้ชายทั้งแท่งอย่างพสุจะไม่หวั่นไหว เราชื่อพันภาษา แล้วเธอเป็นใครเล่า ฉันเป็นคนรักของพสุ ชื่อซูซี่ หญิงสาวหันมาควงแขนพสุแสดงความเป็นเจ้าของ คนกลางอย่างเขาได้แต่ยิ้มเจื่อน พันภาษาพยายามสะกดกลั้นความเสียใจและน้ำตาเอาไว้ คอยเตือนตัวเองว่าเธอรู้ดีตั้งแต่ก่อนมาที่นี่แล้ว ว่าจะต้องเจอกับคนรักของเขา เราออกไปข้างนอกกันดีกว่าค่ะพี่สา อาดินคงอยากอยู่กับคุณซูตามลำพัง น้ำปั่นทำหน้างอแล้วลากแขนพันภาษาออกไป น้ำปั่นจะไปไหนน่ะ พสุทำท่าจะตามไปแต่ก็ถูกซูซี่ฉุดแขนไว้ ไปเถอะพี่สา น้ำปั่นทำเป็นหูทวนลม ส่วนพันภาษาก็ยอมเดินตามอย่างว่าง่าย เพราะในใจเศร้าสร้อยไร้อารมณ์จะโต้แย้ง ไปไหน ไปเดินเล่นแถวๆนี้แหละ อาดินคงถูกผู้หญิงคนนั้นกักตัวเอาไว้ ไม่พาเราไปเที่ยวห้างอย่างที่บอกหรอก น้ำปั่นตัดพ้อพลางเช็ดน้ำตาที่เริ่มคลอเอ่อด้วยความน้อยใจ พันภาษาเห็นอย่างนั้นก็หยุดเดิน ดึงตัวเด็กหญิงมากอดปลอบ เจ้าอยากไปไหนหรือ ไปห้างเราไปสองคนนะพี่สา แต่เราไปไม่ถูก พันภาษาส่ายหน้า อย่าว่าแต่จะพาน้ำปั่นไปไหนเลย แค่คำว่าห้างมันแปลว่าอะไรก็ยังไม่รู้เลย แต่ปั่นเคยเห็นเขาเรียกแท็กซี่อย่างนี้ เด็กหญิงว่าพร้อมเปิดประตูบ้านออกมากวักมือเรียกแท็กซี่ที่แล่นผ่าน พันภาษาชั่งใจอยู่ครู่ ก่อนจะยอมตามใจขึ้นรถไป ตลอดทางหญิงสาวมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความตื่นตาตื่นใจ ตรงกันข้ามกับชายหนุ่มที่ชะเง้อคอมองอยู่ในบ้าน พอไม่เห็นสองสาวต่างวัยอยู่ในระยะสายตาก็ไม่สบายใจ แต่คิดว่าคงออกไปเดินเล่นได้ไม่ไกล เด็กหญิงหัวเราะสนุกสนานพลอยทำให้หญิงสาวสุขใจ ลืมความขุ่นมัวที่มีอยู่ไปเสียสิ้น และเมื่อมาถึงห้างสรรพสินค้า น้ำปั่นก็เอาเงินที่พ่อแม่ให้ติดตัวไว้จ่ายค่าโดยสาร ก่อนจะจูงมือพาพันภาษาเข้าไปในห้างทำเอาคนไม่เคยเห็นถึงกับตื่นตกใจ กับความใหญ่โตมโหฬารรีบจำเท้าไปโน่นมานี่อย่างสนุกสนาน แม้พันภาษาจะอยู่ในชุดสีพื้นๆกระโปรงยาวเรียบๆแต่ใบหน้าสวยหวานตัดกับผมยาวดำเป็นมัน ก็ดึงดูดสายตาทุกคนได้ไม่ยาก ใช้เวลาเพียงไม่นาน คนในนั้นก็หันมามองเธอเป็นตาเดียว ขึ้นบันไดเลื่อนค่ะ น้ำปั่นลากพันภาษาที่เอาแต่ยืนจดจดจ้องจ้องบันไดเลื่อน ไม่กล้าก้าวขาไปเหยียบ ครั้นเห็นน้ำปั่นก้าวไปยืนได้อย่างง่ายดาย เธอก็ไม่ยอมแพ้ ลองทำตามบ้าง และในที่สุดก็สามารถขึ้นบันไดเลื่อนได้สำเร็จ หิวละ ไปกินพิซซ่าดีกว่า พิซซ่าเราอยากกิน แม้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่พันภาษาก็อยากลิ้มลอง เมื่อหาที่นั่งได้แล้ว เด็กหญิงก็หยิบเมนูยื่นให้พร้อมรอยยิ้ม สั่งเลยค่ะ เต็มที่ พันภาษาไม่รู้จะสั่งอะไรดี จึงเลือกแบบเดียวกับเด็กหญิง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ